สวัสดีครับแม่ครูสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
ครับ
เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ
ครับผม
หลังจากที่รำถวายเรียบร้อยนะคะ
ครับ
แม่ครูก็มาสรุปตัวเลขตัวเบอร์ให้นะคะ เป็นเลขคำนวณแม่ครูค่ะ มีเก้ากับมีสี่นะคะ มีเก้ากับมีสี่
ครับผม
ส่วนตัวเลขของเสี่ยจวนที่เพิ่นคำนวณมานะคะงวดว่าหันกับเขาได้เยี่ยม
ครับผม
จับใส่กับของแม่ครูเขาเนาะค่ะ
อืม ครับ
ของแม่ครูก็ได้สี่ว่าหันมาสี่กับมาเก้าของแม่ครูของเสี่ยจวนมาหนึ่งกับมามาหนึ่งกับหยังก็ยิ้มแม่หนึ่งกับศูนย์หรือหนึ่งกับหยัง
หนึ่งกับศูนย์ครับผมครับ
เออแม่ครูก็จำบ่ได้แต่ว่าจับเขาถูกอยู่
ครับ
ค่ะบัดบัดที่นี่ของแม่ครูมาเก้ากับมาสี่ของเสี่ยจวนมาสามกับมาห้าเด้อค่ะเขียนใส่ลองเบิ่งจับใส่กันเอาเด้อค่ะบัดนี้เป็นเป็นเลขคำนวณนะคะให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อจะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาไว้ค่ะบัดนี้ก็มาเว้าเรื่องของปู่เนาะค่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
นางรำก็ขึ้นมารำถวายมารำถวายเรียบร้อยเพิ่นก็ขึ้นมาเทิงหอแล้วค่ะปู่แล้วก็ให้ทิปคนละเก้าสิบนะคะ
ให้ทิปนางรำคนละเก้าสิบครับ
ค่ะคนละเก้าสิบเก้าสิบผู้ละคนผู้ใดนอให้เราให้เจ็ดสิบผู้หนึ่งให้นี่ล่ะได้เก้าสิบได้เจ็ดสิบนี่ล่ะอีนางแว่เราว่าจั่งซี้บัดนี้อีนางแว่ใส่สูทมันสิแตกดูกว่าซั่น
อืม
<laughs> พ่อสิเอาเงินไปตัดผ้าเด้อว่าซั่นตัดซื้อผ้าจักเก้าสิบเจ็ดเมตรระว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้ ตัดผ้าเก้าสิบเจ็ดเมตร
แม่นผ้าเก้าสิบเจ็ดนะคะเก้าสิบเจ็ดเมตรปู่ว่า
ครับผม
เฮาก็ลองเบิ่งค่ะเพราะว่าแม่ครูก็หยิบจับไปแล้วนะคะ
ครับ
หยิบจับไปก็มีหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เก้าเจ็ดนะคะเก้าเจ็ดเก้าแปดค่ะ
ครับผม
ถิ่มบ่ได้เลยคือห้าเจ็ดศูนย์อย่าลืมนะคะบ้านเลขที่แม่ครูเพราะว่า
ห้าเจ็ดศูนย์นี่ทิ้งบ่ได้
ค่ะถิ่มบ่ได้เพราะว่าแปลกบ่เยี่ยมขี่รถมามื้อนี้มีงูเขาเอิ้นงูเป็นป่องเป็นป่องเห็นไหม
ครับผม ครับ ครับ งูสันทานครับผม
ค่ะเออแม่นเด้อเนาะ
ครับผม ครับ
จั่งใดจะมาตายอยู่ถนนแหม
ครับผม
ตายนอนตายอยู่ถนนนี่แหมค่ะเคียมเคียมทางเข้า
นอนขดพร้อมเลยนะแม่ครูเนาะ
โคตเห็นหมดซุคนยิ้มเข้ามานอนโคตรอยู่ตื่นหมดตกใจเนาะมันมีขีดดำเนาะ
ครับ <chuckles> ครับผม
นอนกองอกยอกอยู่นั่นน่ะว่ามันบ่ตายบัดทีแรก
ครับ
บัดนี้นากน้อยก็ขี่มอไซค์มาเพิ่นก็ตื่นบ่เพิ่นเนาะเพิ่นขี่มอไซค์เนาะ
ครับ
เพิ่นก็จอดเบิ่งแต่ว่าตายแล้วว่าซั่น
อืม
ตายแล้วเป็นหยังคือมีงูมาตายอยู่แคมหน้าบ้านแม่ครู
ครับผม
สังเกตเอาเด้อค่ะ
แสดงว่าเลขอยู่แล้วเอาไว้
เลขตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
บ้านเลขที่ก็ห้าเจ็ดศูนย์งู
อยู่หน้าบ้านเลยนะ
เออ
งูเป็นเจ็ดตายเป็นศูนย์
ครับผม ตายเป็นศูนย์ <laughs> ครับ
<chuckles>
แต่แต่เออแต่ว่าเลขคำนวณแม่ครูก็ก็มันบ่บ่ตรงก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ผมสาธุสาธุ ครับผม
อาจจะเข้าขาหนึ่งเนาะค่ะ
อืม ครับ
ก็บ่แน่ห่าลางเที่ยก็โดนๆสิพลาดเทื่อหนึ่งของแม่ครูก็ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทาง
ครับผม ครับ
อันนี้เว้าสู่กันฟังเด้อค่ะเด้อเพื่อว่าห่าลางเที่ยมันมันคือสิบังเอิญใส่มือเลขออกแท้จั่งซี้นะแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ก็คือมาเห็นงูผู้ใดขี่รถไกลมาทีมงานเรามาลำเห็นหมดจั่งซี้นะ
ครับ
ตายก็ตายอยู่กลางถนนบาดนี้ตายให้เห็นคักโพดบัดนี้งูก็งูแบบว่า
อืม
อั่นมันบ่แม่นงูทั่วไปที่เราเห็นเนาะบ่แม่นงูด่านแหบ่แม่นงูอันนั้นแม่นงูอั่น
ครับผม โง่ทำท่านครับผม
เขาเอิ้นงูทำทานบ่
ครับผม
อืม แม่ครูว่ามื้อเช้าว่างูเทียมทาน <laughs> ขาเหียนหัวว่าซั่นงูเทียมทานว่าซั่นงูทำทาน
<laughs> ครับแม่ครัวลงรถมาระวังเจ็ดศูนย์เบิดว่าเนี่ย
<laughs> พอดีขี่รถมามาแต่วัดนะคะขี่อั่นอั่นอั่นบักเบนปู่นั่นล่ะระวังเจ็ดศูนย์สิลงมา <laughs> ก็บ่แน่เนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูเฮ็ดบุญวันที่สิบสี่ค่ะตักบาตรอยู่บ้านนะคะเอา
ครับผม ครับผม
พระเพิ่นมาสวดมนต์ให้แล้วก็มาเสริมบารมีเสริมโชคลาภให้ เอฟ ซี นั่นล่ะค่ะเพื่อให้เป็นแนวทางแม่ครูให้เป็นแนวทางเพื่อลูกหลานจะได้มีโอกาสได้ร่วมบุญนำกันนะคะ
ครับผม
ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างถวายต้นผ้าป่าไปนำกันจั่งซี้นะคะเพราะว่าแม่ครูก็มีแนวสร้างบ่ทันแล้วเนาะค่ะเทิงสร้างองค์ปู่พญานาคองค์ย่านะคะเป็นองค์ย่าเก้าเศียร
ครับผม
ค่ะแล้วก็พร้อมกับสร้างเจดีย์สิบเก้ายอดนะคะเจดีย์สิบเก้าแต่ว่าสร้างเสยคันมันแดดเพิ่นก็สิพ่นสีแล้วล่ะรออาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิกลับมาเฮ็ดอยู่อั่นอยู่อั่นวัดป่าบ้านมืดก่อนว่าซั่นแล้วว่าเพิ่นก็สิขึ้นลายขึ้นหยังแล้วก็สิทาสีลงมาเอาแผ่นทองลงนำมื้อวานนี้เนาะค่ะเพราะว่าสร้างสีแล้วก็สิค่อยเฮ็ดไปเพราะว่ามันมีสองทางเนาะค่ะมีสองวัดจั่งซี้นะคะ
ครับ ครับผม ครับผม
เอองานก็บ่ทันสำเร็จทุกอย่างปู่เพิ่นต้องให้ลูกให้หลานเนาะแม่ครูก็บนบานศาลกล่าวแล้วล่ะคันได้งวดนี้แม่ครูก็สิไปภาวนาคือเก่า
ครับผม
ค่ะปู่ว่าเฮ็ดเทื่อละน้อยดีกว่าเราบ่เฮ็ดเลยบางเทื่อบางทีเรากินบุญมันเบิกดู๋โพดปู่ว่ามันก็หมดเป็นแต่ว่าคนเราก็ช่วยกันช่วยช่วยกันนั่นล่ะแล้วก็เราก็มาปฏิบัติเอาก็ได้นะคะหรือบางคนแบบว่าเออบนบานศาลกล่าวไว้คันคันลูกเฮ็ดได้ลูกก็สิไปบวชนำจักเก้ามื้อก็มาได้ที่วัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะบวชเป็นชีพราหมณ์นะคะเพิ่นเอิ้นชีพราหมณ์เด้เนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะได้ใส่ชุดขาวยามมื้อเช้าก็ ไปฟังเทศน์ฟังธรรมนำเพิ่นนะคะยามมื้อแลงก็คือกันแล้วก็เดินจงกรมภาวนานะคะให้เจ้ากรรมนายเวรเฮานี่ล่ะผู้เพิ่นจองกรรมจองเวรเฮาหั้นลางเที่ยบุญเฮาหมดเฮาก็เบิกทรัพย์สินบ่ได้เจ้ากรรมนายเวรนั่นล่ะบังบังดวงบังบังศีลเฮา
ครับผม
บัดนี้เพิ่นก็สิเปิดให้มื้อนั้นงวดนี้แม่ครูไปเทิงทีมงานเพิ่นก็สิเปิดให้เนาะค่ะ
ครับ
เปิดให้คันคันแม่นอีหลีก็งวดนี้ขอให้เข้าคักๆเนาะ
อืม ครับผม
ให้ลูกหลานให้เพิ่นได้ทุกสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะนี่ล่ะอย่าถิ่มเด้อค่ะบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์แต่ว่าที่เน้นๆปู่เน้นให้เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เลยยิ้ม
ครับผม ครับที่เน้นๆปู
เจ็ดแม่นเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เลขสามตัวเป็นเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เลขรถยิ้มก็อย่าถิ่มหนึ่งหกศูนย์นะคะหนึ่งศูนย์หกนี่แหละค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สิเอาไว้อยู่ดอกค่ะหกศูนย์ศูนย์หกสิได้ไปหยิบใหม่เยอะลอตเตอรี่เพิ่นมาขายอยู่เนาะ
ครับห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบเนาะครับเนาะก็อย่าลืม
อืม อืม
อย่า <laughs> ลืม
นี่แหละเราก็ว่าเก้าสิบเจ็ดบอกแม่ว่าซะเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบเจ็ดติปู่
ครับมื้อเช้านี้ยิ้มเอา
เออ
เอฟ ซี มันร่วมบุญมานะครับเอาขึ้นถวายปู่ปู่ก็บอกว่าเรื่องบ่ได้ได้ยิ้มเป็นหยังค่อยเฮ็ดบุญมันสำคัญบ่บ้านเลขที่ว่าซั่นว่าจำได้บ่ว่าซั่นว่า
เออ
ครับปู่ก็บอกบอกว่าบ้านเลขที่สำคัญได้ยิ้มเด้อว่าซั่นครับ
นั่นล่ะเออเพิ่นมาเฮ็ดบุญเนาะมื้อนั้นเฮ็ดบุญตักบาตรก็บ่แน่เนาะค่ะมื้อนั้นแม่ครูหยาดน้ำบ่ลืมเว้าให้เพิ่นฟังเด้อ
ครับผม ครับผม
หยาดน้ำอยู่อยู่ในขันแม่ครูน่ะแม่ครูเขียนเลขเจ็ด
โอ
มันก็เล้ยถ่ายฮอดนั่นไว้ไสน้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยได้อยู่เด้อเนาะอยู่เนาะ
ครับ ครับผมได้ครับได้
บัดนี้แม่ครูเห็นแต่เลขเจ็ดของพระอาจารย์เราว่าส่องเบิ่งในบาตรเอาว่าอันมันคือเห็นเลขเจ็ดว่าซั่นแล้วก็ว่าเจ็ดคือกัน
โอ้ครับ
อืม
แปลกอยู่เด้หาเบิ่งกันเด้อบัดนี้เห็นบ่น้อ
อันนี้เป็นเลขไอ้ไอ้หยาดในหยาดน้ำแม่นบ่แม่ครู
ก็หยาดน้ำ
โอ้ ครับผม
หยาดน้ำก็เลยไปเห็นเนี่ยอยู่ในนี่แม่เยี่ยมไปจังซี่แหม
ชาบู
ครับผม
นี่แหมอยู่อยู่ในหยาดน้ำเทออกจากขวดน่ะ
โอ้ ครับผม
คือเป็นจังซี่อะฉันเห็นเลขเจ็ดบ่เลขเจ็ด
โอ้ครับเป็นเลขเจ็ดเนาะครับเนาะนี่ครับเจ็ดอยู่ทาง
อ๋อเลขเจ็ด
อืม
หน้านี่ครับผม
เออนี่แหละ
นี่ครับ
ให้เพิ่นให้เพิ่นนั่นเอาให้เพิ่นแคปหน้าจอเอาเนาะ
เออครับอ่าแคปแคปหน้าจอเลยครับเด้อ
อืมคันเฮาเฮ็ดไกลหลายสิบ่เห็นคักแต่ว่าเฮาเฮา
อืม
แม่น
เฮ็ดเข้าจักหน่อยสิ
โอ้เห็น
นี่ชัดเจน
เห็นเลข
ชัดเลยชัดเจนเลย
เลยครับนี่ครับ
ผู้ลางคนเฮ็ดเป็น
ยิ้มยิ้มว่ามันเจ็ดเก้าแล้ว
เอ้ยเยี่ยมเบิ่งเถื่อ
ครับผม
พอดีแตงโมเอาขึ้นมาถามปู่ปู่ว่าเกดหยังปู่แตงโมเบิ่งบ่ออกเกดเก้าแล้วว่า
ครับมันมีจุดเป็นเลขเก่าไทยกับเลขเก่าไว้นั่นเลยครับนี่ครับ
เออเกดเก้าบ่
ครับผมเจ็ดเก้าแล้วครับนะเอฟ
อืม
ซี แคปหน้าจอได้ครับเด้อครับผม
นั่นล่ะเพิ่นว่ามีเกดว่าซั่นว่า
เจ็ดเก้าป้าเลขเก่างามเลยนี่
โอ้ ชัดแจ๋วเลย
แม่นบ่เห็นคักอยู่ติ
ครับ
ครับ
ข้อยละข้อยละบ่เห็นข้อยละเบิ่งเป็นเก
ครับผม
ครับ
ดหยังบุ
ครับ
เอฟ ซี แคปไว้นะครับ
เออนั่นล่ะที่ที่แม่ครูหยาดน้ำลง
ครับ เลขที่
โอ
ไป
นี่
้ครับ
บัดนี้มีมีมีก้อนหนึ่งตกออกมาตกออกมา
แม่ครูได้หยาดน้ำไว้นะครับ เราก็เห็นเป็นเลข
มันมีแนวอันนั้นเนาะแนวหยาดน้ำน่ะสิแม่น
เลขปรากฏขึ้นมานะครับ
สิแม่นเป็นฝุ่นหรือว่าเป็นอันอัน
ครับแคปไปนะครับ
ฝอยๆอะน่ะ
ครับผม
นั่นล่ะแม่ครูก็เห็นอยู่เอ้าคือเลขแท้เลยถ่ายรูปไว้ถ่ายไว้มันเป็นเจ็ดมันก็เฮ็ดให้เห็นคักเนาะเจ็ด
อืม ครับเห็นครับครับผม
บัดนี้ลอยออกลอกปีนมาปีนมาเป็นเลขเจ็ดวับวับวับเจ็ดหยังเจ็ดหยังเราก็เลยถ่ายรูปไว้ก็น่าเนาะ
ครับเลขเก้าก็งามครับเลขเก้าก็สวยเลย
อืมนั่นล่ะ ก็เลขธูปแต่ว่าเลขธูปแม่ครูก็จุดไว้แต่ว่ามันก็หาซื้อบ่ได้เนาะค่ะห้าเก้าเนาะแปดห้าเก้าเนาะ
ครับผม <chuckles> ครับ
แต่ว่าเราก็ภาวนาเอาตัวมันได้นั่นล่ะ
ครับ
เนาะค่ะแม่ครูก็อยากให้ได้ทุกคนนั่นล่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะจักได้บ่ได้มันก็แล้วแต่บุญเราคือว่าล่ะเนาะ
ครับ
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์จั่งซี้ล่ะเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์จั่งซี้ล่ะค่ะจั่งใดจั่งพิจารณาเบิ่งเดี๋ยววันกับเอกเขาสิมาสรุปให้อีก
ครับผม เออ ครับผม <chuckles>
<laughs> เออซุมนั้นก็ได้นำปู่นั่นล่ะเขาก็มานั่งอยู่นี้ปู่ก็ว่าบอกเสี่ยเอกเอาค่ายมาคันบ่ได้ค่ายพ่อบ่ให้เด้เลาว่าจั่งซี้เลาเว้าหยอกเขาเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะบอกไอ้วันมันโตใดบุแม่ครูก็จำบ่ได้จั่งใดก็จั่งจั่งรอติดตามนำเขาเนาะเขาก็สิสรุปให้อะ
ครับผม อืม
แม่ครูก็ขออวยพรให้นะคะให้
ครับ
ปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มจงช่วยบันดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุผู้สุคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนค่ะสาธุ
สาธุ ๆคร
สาธุสาธุคั
ค่ะ
บ
รับ